สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการอาคารสูงระดับแลนด์มาร์คแห่งใหม่ใจกลางเมือง มูลค่ากว่า 7,200 ล้านบาท ที่ล่าสุดได้เติบโตไปมากๆ เหลืออีกแค่ราว 10 ชั้นก็จะถึงชั้นบนสุดแล้ว และโครงการนี้ก็คือ Summit Tower ที่พัฒนาโดยบริษัท Summit Tower จำกัดของตระกูลจุฬางกูรนั่นเองนะครับ โครงการแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ 6 ไร่บริเวณหัวมุมแยกราชเทวี ติดบันไดทางขึ้นลงสถานีรถไฟฟ้า BTS ราชเทวีชนิด 0 เมตรเลยทีเดียว โดยทั้งโครงการก็จะมีพื้นที่ใช้สอยรวม 118,000 ตารางเมตร ซึ่งตามแผนที่ออกแบบไว้เนี่ย เมื่อสร้างเสร็จก็จะมีทางเดินเชื่อมกับสถานีรถไฟฟ้าด้วยครับ ตัวโครงการเขาก็ออกแบบเป็นอาคารสูง 1 อาคาร มีจำนวน 45 ชั้น พร้อมชั้นใต้ดินอีก 4 ชั้น รวมความสูงประมาณ 221 เมตร โดยภายในก็จะประกอบไปด้วยโรงแรม 5 ดาวจำนวน 354 ห้อง สำนักงานให้เช่า พื้นที่พาณิชยกรรมหรือว่าศูนย์การค้า แล้วก็จะมีจุดชมวิวพื้นกระจกที่รูฟท็อปบาร์บนชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับ และสิ่งที่ทำให้อาคารแห่งนี้มีความโดดเด่น ชนิดที่เรียกว่าถ้าก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ จะต้องกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยทีเดียวเนี่ย ก็เพราะว่าเป็นตึกที่มีดีไซน์สวยล้ำ รูปทรงโฉบเฉี่ยวทันสมัย แล้วยังเป็นหนึ่งในอาคารที่มีขนาดใหญ่และสูงที่สุด เหนือกว่าอาคารอื่นๆที่ตั้งอยู่ในบริเวณโดยรอบเลยด้วยครับ สำหรับความคืบหน้าล่าสุด ตอนนี้ตัวอาคารก็ได้ก่อสร้างไปราวๆ 35 ชั้น ซึ่งก็ทำให้เห็นรูปทรงโค้งด้านหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของอาคารได้ชัดเจนแล้ว ซึ่งตามแผนก็คาดว่าจะสามารถสร้างจนเสร็จสมบูรณ์ได้ทั้งหมดในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 ที่จะถึงนี้นี่เองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่มีความยิ่งใหญ่น่าติดตามมากๆ ถ้าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ทาง BangkokOnSite ก็จะพาทุกคนกลับมาชมทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดแน่นอนครับ ชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ